สัตว์ที่มีอัธยาศัยดีจะคบกันกับพวกมีอัธยาศัยดี สัตว์ที่มีอัธยาศัยเลวก็จะคบกันกับสัตว์พวกที่มีอัธยาศัยเลว สัตว์ผู้มีปัญญาจะคบกันกับสัตว์ผู้มีปัญญา สัตว์ผู้มีหิริ ความละอาย มีโอตตัปปะความเกรงกลัวก็จะคบกันกับสัตว์พวกนี้ พระเจ้าบอกว่าภิกขุเธอเห็นไหม ภิกขุที่เดินจงกรมนั่งสมาธิกับพระอานนท์พวกนั้นเป็นพวกพหูสูต เห็นที่นั่งสมาธิเดินจงกรมกับพระสารีบุตรไหมพวกนั้นเป็นพวกมีปัญญา เห็นพวกที่ เดินจงกรมนั่งสมาธิกับพระอนุรุทธะไหมพวกนั้นเป็นพวกที่เลิศด้านทิพยจักขุ แล้วก็บัญญัติว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยจะคบค้ากันสมาคมกันโดยธาตุ แม้ในอดีตแม้ในอนาคตแม้ในปัจจุบันก็ตาม สัตว์ทั้งหลายเนี่ยจะสมาคมกันโดยธาตุ ดังนั้นใครที่กำลังสมาคมกันอยู่ก็แสดงว่ากำลังเข้ากันได้โดยธาตุ คุยถูกคอกันภาษาเดียวกันศีลเสมอกันจาคะเสมอกัน ศรัทธาเสมอกันโยมลองศรัทธาคนละแบบสิโยมก็จะไม่คบกัน นะ ศีลคนละแบบก็จะไม่คบกันเสาร์อาทิตย์ฉันจะไปวัดคนนี้จะไปตกปลา ไอ้คนนี้จะไปดูหนัง นะ เราคุยเรื่อง นะความสงบสงัดมักน้อยสันโดษไอ้นี่คุยเรื่องเที่ยวเรื่องกินเรื่องดื่มนะ พุทธเจ้าบอกการคุยของเราจะเป็นไปกันไม่ได้ นะเนี่ยเพราะความมีศีลไม่เสมอกัน ดังนั้นสัตว์ก็จะแยกกันโดยธาตุของมัน นะไม่ว่าจะเป็นอดีตอนาคตปัจจุบัน เนี่ย